สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สั่งระงับยาน้ำเชื่อมทุกชนิด หลังเด็กไตวาย เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย ราย สั่งระงับยาน้ำเชื่อมทุกชนิด หลังพบเด็กไตวายเฉียบพลัน เสียชีวิตกว่าร้อยราย อินโดนีเซียประกาศห้ามแพทย์และโรงพยาบาล จ่ายยาน้ำและยาน้ำเชื่อมทุกชนิด ให้แก่ผู้ป่วยเป็นการชั่วคราว หลังพบเด็กเสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อย คนในปีนี้ จากภาวะไตวายเฉียบพลัน โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สิบแปด ตุลาคม โมฮัมหมัดซาริว โฆษกกระทรวงสาธารณสุข อินโดนีเซีย รายงานการตรวจพบผู้ป่วยไตวายเฉียบพลัน สูงถึง สองร้อยหก รายในเด็ก และมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ราย นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา สำหรับสาเหตุของภาวะไตวายเฉียบพลันในเด็ก อยู่ในระหว่างการสอบสวน อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการป้องกัน ทางกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซีย จึงมีคำสั่งให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน งดสั่งจ่ายยาน้ำ และยาผสมน้ำเชื่อมทุกชนิดชั่วคราว จนกว่าทีมวิจัยจะตรวจสอบกรณีนี้เสร็จสิ้น เพื่อเป็นมาตรการป้องกัน กระทรวงได้ขอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในสถานบริการสุขภาพทุกแห่ง หยุดสั่งจ่ายยาหรือให้ยาที่เป็นของเหลวหรือน้ำเชื่อมชั่วคราว จนกว่าการวิจัยและการสอบสวนของเราจะเสร็จสิ้น โฆษกกระทรวงสาธารณสุขกล่าว เหตุการณ์ไตวายเฉียบพลันในเด็กของอินโดนีเซีย เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลแกมเบียสอบสวนการเสียชีวิตของเด็ก เจ็ดสิบ คน จากภาวะเดียวกันนี้ ที่เชื่อมโยงกับน้ำเชื่อมพาราเซตามอล ซึ่งมีไดเอทิลีนไกลคอนและเอทิลีนไกลคอนในระดับที่มากเกินไป โดยส่วนผสมที่ผิดพลาดดังกล่าว เกิดขึ้นกับยาแก้ไอและยาลดไข้สี่ขนานที่ผลิตโดยเมเดนฟาร์มาซูติคอน บริษัทเวชภัณฑ์ของอินเดีย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอาหารและยาของอินโดนีเซียกล่าวว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่มีจำหน่ายในประเทศ และส่วนผสมอันตรายทั้งสองอย่าง ก็ถูกห้ามใช้เป็นส่วนผสมในยาน้ำชนิดผสมน้ำเชื่อมสำหรับเด็กในอินโดนีเซียอยู่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ